เอาใจสายกีฬาหน่อยนะคะช่วงนี้ อันนี้ไม่ได้เปิดคือนานจริงๆพี่รุ่นนี้ 4,500 ไม่ต้องขายพี่เอาไปแค่ 3,900 พอจ้ะ ไม่พอนะ รีวิวส่งฟรีนะคะ กางเกงวอร์มผสมเลกกิ้งออกกำลังกาย สวัสดีรอบบ่ายจ้าคุณพี่ โอ้ยดูดิ ป้ายดอกไม้ โอเค สวัสดีพี่ทุกคนเลยนะคะใครคิดถึงกางเกงวอร์มผสมดอกไม้
สวัสดีค่ะ
ผสม ป้ายดอกไม้คุณพี่มาจัดกันได้เลย โปรไม่พอรุ่นนี้แค่ขออนุญาตส่งฟรีให้เลยนะคะสำหรับท่านที่รับรีวิวบางงานส่งฟรีได้บางงานส่งฟรีไม่ได้แล้วนะคุณพี่อยากให้คุณพี่เข้าใจ โอ้ยก้อนสูงมากเลย 4,500 เอาไป 3,900 พอจ้าคุณพี่ ใส่ไปทงไปเที่ยวใส่ไปไหนได้หมดออกกำลังกาย under ค่ะ มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสีย 10% บวกลบเหมือนเดิม เกงขายาวอ่ะพี่เอ้ย รีบอกจ้า ไนกี้ เพิ่งเปิดนะเนี่ยลูกค้าดูดิ มาแล้วแบรนด์
New Balance ปะใช่ดิ
ไหน
ใช่ไหม
New Balance เราเอาแต่เห็นโลโก้ เดี๋ยวเราโชว์ตอนจบ เหมือนเดิม มีทุกไซส์นะ ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เลยพี่รุ่นนี้ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงจ้ะ มีทุกไซส์ มีเล็กมีใหญ่
กางเกงแบบนี้น่าจะเก็บไว้นี่ดีเนาะ
เก็บพุงเหรอ
เออ เกงออกกำลังกายผู้หญิงอะ
เดี๋ยวถอยขาก่อน ขาน้องยาว อุ้ยลม
อือหือลมจ๋าลม
มาอีกแล้ว ดูดิ
ฝนน่ะเหรอ
ขา กระพือใช่
อ่า เฮ้ยอะไรอะเลว้าว
ไหน
ว้าวว้าว
ใครเล่นว่าวแถวนี้วะ
<chuckles>
อู้สูงมากเลยนะ
อ่ะ อือหือ
อุ้ยพี่ลมแรงนิดนึงนะคะขาอาจจะกระพือกระพือหน่อย พี่จ๋า
แก๊ป เฮ้ยแก๊ปก็ทำวอร์มเหรอ
ไหน
สวยดีนะ
อ้าวแก๊ป แก๊ปทำวอร์มด้วย อันนี้มองไม่เห็นแบรนด์
เฮ้ยอันนี้แบบเก๋ว่ะ
ไนกี้ค่ะ อู้ยลม จะรีวิวมาหลายรอบแล้วพี่เอ้ยไม่ได้รีวิวเลย อุ้ย Under ตั้งแต่โปรไปคือแทบไม่ต้องรีวิวเลยจ้ะ พอลูกค้ารู้ว่า 3,900 ก็ จัดกันใหญ่อะ อุ้ยอาดิดาสจ้าอาดิดาส3แถบเลยตัวนี้
โอ้โหย
เอาไปคัดเอาไปแยกกันนะคะพี่จ๋าตัวไหนสวยขายแพงหน่อยนะคะเรียกหัวผ้าจ้ะ ลดแลกแจกแถมไปชั่วโมงนี้อันไหนโปรได้ก็โปรนะคะ
อือหือ
เนี่ย ไม่ต้องใส่แบบไอ้นี่ก็ได้นะพี่ใส่อยู่บ้านใส่ออกกำลังกาย
อาดิดาสจ้าสีแดง
โอ้โห3แถบด้วยค่ะโอ๊ย ลมแรงมากเลย
เอาไปเลยไป
โอ้โหวางเดี๋ยว รีบอกจ้าโอ๊ยแบรนด์กีฬาจวดจ้าดเลยลูกค้า <laughs> ขาน้องยาวมากเลยไนกี้
ลมลม เฮ้ย
เนี่ยลูกค้าใส่เต้นแอโรบิกก็ได้นะอยู่บ้านก็เต้นคนเดียว ใส่ปั่นจักรยานใส่ฟิตเนสได้หมด
อืม
ใส่อยู่บ้านก็ได้ใส่ไปซื้อกับคงกับข้าวใส่ไปตลาดได้หมดใส่ทำงานทำไร่ทำนาทำสวน แชมเปี้ยนค่ะ หายหน้าไปเลยลูกแม่ ใครรับรีวิวพิมพ์มานะคะรีวิวส่งฟรีนะคะโอ้ Under Under จ้ะ
อือหือ ไนกี้ไนกี้ อันนี้ไนกี้นะ
ไนกี้มองไม่เห็น
แต่ว่ามันมีตรงนี้
ไหน เออ
อ้าว Under
Under โยนไปเลย
ได้อยู่อันเนี้ย
ได้อยู่จะมองเห็น โลโก้เล็กๆเราไม่ต้องคิดมัน เฮ้ยบอกใครรับรีวิวพิมพ์มานะคะพี่ แบรนด์มีให้ลุ้นนะคะแบรนด์ต้องลุ้นนะพี่ราคาพวกนี้ลุ้นแบรนด์หมด บางกระสอบออกเยอะบางกระสอบออกน้อยแล้วแต่ลูกนะคะ เนี่ยไม่ใช่ว่าจะใส่ได้แต่ออกกำลังกายนะพี่ใส่อยู่บ้านก็ได้นะคะใส่ลำลองก็ได้ เนี่ยคนต่างจังหวัดชอบมากเลยอะพี่เขาใส่ไปทำไร่ทำสวนกันอะตัวไหนขนขึ้นที่ขานะพี่ซื้อที่ตัดขุยเลย ซื้อที่ตัดขุย ตัดไปเลยคุณพี่
แชมเปี้ยนอะ
ไหน
ใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่ใช่แชมเปี้ยน
ค่ะ
อยู่ข้างล่างช่างมัน
ฟินล่า ฟินล่า
ฟิลล่าเดี๋ยวค่ะจะแยกแบรนด์แต่ที่แคร์มองเห็นโลโก้นะเดี๋ยวจะให้พี่ๆดูว่าลูกหนึ่งเนี่ยออกแบรนด์ประมาณไหนนะคะ ไนกี้ค่ะ ตัวนี้ก็ไม่เห็นแบรนด์
อุ๊ย นี่ต้องเอวเบอร์ เอวไหนเนี่ย
ไซส์ฉันนะนี่ไซส์ S Under ค่ะ Under เยอะดูลูกนี้ โอ้ยอาดิดาสอีกแล้วจ้า อาดิดาส3แถบกุ๊บเก๋ กรุบกริบกรุบกริบ ใครเจอแบรนด์ก็ได้ราคาเพิ่มหน่อยคุณพี่ รัสเซลค่ะของลงใหม่นะใครยังไม่ได้รีวิวเลยเนี่ย เนี่ยพี่งานได้นะคะใช้ได้เลย เดี๋ยวให้ดูลูกค้าคนหนึ่งอ่ะเขาชอบมากเลยอ่ะ สั่งตลอดเลย
อืม
เขาสั่งแต่วอร์มดอกไม้วอร์มดอกไม้ อะไรอ่ะ
The North Face
อ้าว The North Face มีด้วยเหรอโอ้ เขาสั่งตลอดเลยวอร์มดอกไม้วอร์มดอกไม้ พี่จำว่าจะว่าก็โอ๊ยเขาสั่งแบบ20 ลูกแล้วมั้งเนี่ยพี่ นี่นะ วอร์มดอกไม้สั่งตั้งแต่ปีที่แล้วนะเห็นไหม วอร์มดอกไม้เอาวอร์มดอกไม้กีฬาเหมือนเดิมครับ เอาวอร์มดอกไม้ครับ <laughs> วอร์มดอกไม้อุ้ยตกใจหมดเลยลุงวอร์มดอกไม้ เห็นไหมวอร์มดอกไม้เนี่ย
มีแบรนด์กีฬาเยอะนะเนี่ย Skechers
อุ้ย ออกไปแล้วอันนี้วันนี้ก็สั่งวอร์มดอกไม้ คือพี่เขาขายแต่วอร์มดอกไม้อะพี่เขาชอบมากเลยตั้งแต่โปรเขาจัดตลอดเลย แยกออกยังเดี๋ยวนะเฟซอะ
ไปละ
ลุงปิ้นที่ตกใจเลย
<laughs> นึกว่าเหยียบแมว
ไนกี้ มีทุกไซส์นะคะมีเล็กมีใหญ่เลยพี่ โอ้ไนกี้อีกแล้ว ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยจ้ะ ลาเซลแบรนด์มีให้ลุ้นนะคะวันพี่ออกมากน้อยแล้วแต่ลูกนะจะบอกตลอดนะจ๊ะ Under อีกแล้ว ไซส์เล็ก ไนกี้แบรนด์เยอะมากเลย อุ้ย ตัวเบลเลอร์เลย ค่ะให้ดูทุกตัวนะคุณพี่ สวยมากพี่ก็แยกทำราคาได้อะพี่สวยน้อยพี่ก็ขายราคาลดมาหน่อย Adidas 3แถบค่ะ ไม่รู้นะพี่ว่าลูกไหนวอร์มเยอะลูกไหนวอร์มน้อยนะคะต้องไปลุ้นเอานะไนกี้อีกแล้วค่ะเนี่ยไซส์ M พี่มันใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย มีเล็กมีใหญ่อ่ะพี่อุ้ยไนกี้อีกแล้วจ้า ออกมาโชว์ไหม ออกมาโชว์ลูกค้าเนาะ มีเล็กมีใหญ่คุณพี่ คละปะปนกันไป
อันนั้นอะไรนะ
รีบอกรีบอก
ใช่เหรอ
รีบอกรีบอก แท็บเอาอุ้ยเคยได้ยินไหมพี่เคยเห็นไหมอีแบรนด์เนี้ย ตัวนี้ค่ะจ้ำ ไนกี้อีกแล้วจ้า แบรนด์ต้องลุ้นจริงๆแหละพี่ เนี่ยอย่างนี้ก็ผู้ชายใส่ได้หรือผู้หญิงตัวใหญ่ๆก็ใส่ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ขายาวเป็นเลกกิ้งเป็นผ้าอย่างเงี้ยคุณพี่ บางตัวก็เนื้อวอร์มนะคะ แต่ว่าไม่มีแบรนด์ที่มันเป็นแบรนด์นอกนั่นแหละเอาจริงๆอาจจะแบบบ้านเราอาจจะไม่ดัง แต่บ้านเขาอาจจะดัง ตัวไหนสวยมากทำราคาจับราคาไปเลยค่ะ
อื้อหือ
ตัวไหนสวยน้อย
เรียกว่าไอ้นี่
เยอะล่ะ
เยอะนะ
ตัวไหนสวยน้อยก็ขายอีกราคาหนึ่งไปหรือว่าอันไหนเลอะก็ซักพี่ขี้เกียจซักก็ทิ้งไปไม่ก็แถมไป ขายตามราคาไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะคะ โอ้โห สีมันสวยจังวะ
ฟิลล่า
ฟิลล่า ฟิลล่าคือแถบแบบ ให้ดูหมดเนี่ย ดูทั้งกระสอบเลยจ้ะ โอ้ พี่ขาบิน เนี่ย โอ้ย บินจริงๆพี่เอ้ย
ลมแรงลมแรง
Reebok Under Reebok Under ค่ะ
อันนี้สวย สีอะ
มาออกเลยให้ลูกค้าดูว่าได้อะไรบ้างนะคะ เผื่อใครอยากจะ F กระสอบนี้ไปเอามา เดี๋ยวแค่ให้ดูนะพี่ได้อะไรบ้างนะจ๊ะไนกี้ก็เรียงฝั่งไนกี้ไปเลย เดี๋ยวก่อน ไม่ได้รีวิวนานลืมไปแล้ววางยังไงดี
เป็นแถบอ่ะเป็นเทียตัวหรือว่าไง
เดี๋ยวก่อน วางยังไงดีนะลูกค้า วางไงนะเล่ลืมแล้ว พับใช่ปะ พับเลย พี่ดวนเก่าก่อนพี่วางยังไงวะ พับก็ได้ พับใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
พับเหรอ
ใช่พับ พับ พับ นี่เห็นไหม พับ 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 เอาแต่โลโก้ โอ้เยอะจัง เนี่ยสมมติว่าอย่างนี้ใช่ปะมันมีแถบเราก็พับให้เห็นแถบมัน นี่อย่างนี้ เนี่ยแพท เออครับ พับเลย
ต้องเอาอย่างนี้ใช่ไหม
สามอันลงมาเลย หมดยังไนกี้อ่ะ ตัวนี้สวยอ่ะ ไนกี้หมดยัง มา พี่ดูพับยังไง
อืม อืม
อู้อาดิดาสสวยอ่ะใครพับเอานี่ดิ
สีแดงอะสวย
พับแบบอย่างนี้เลยเอาแถบออก ช้าหน่อยนะคะพี่จ๋า พับอย่างนี้แหละเอาแถบออกอู้สวยเนาะ พับเลยที่เหลือพับ
มาทำไม
ทุกงานอะเธอ
อ๋อเออใช่ใช่
อุ้ยอาดิดาสตัวนี้ก็สวยแหวงล่าง อันนี้รีบอกใช่ปะ เอามารีบอกมากับรีบอกเลย โอ้ยลูกค้าเผื่อใครจะรับรีวิว เดี๋ยวก่อน หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม เดี๋ยวก่อน
Under ก็ไม่เบานะเนี่ย มันเยอะอะไรขนาดนั้นนะ
under คือเยอะมากอยู่นะ
อันนั้นเด้อ The North Face
ไหน หมดยังรีบอก
อืม
อ่ะ มา Fila
อืม
Fila ก็ไม่เบาเหมือนกัน สีอะไม่เบา โอ้โห โอ้ North Face North Face ตัวนี้สวยมาก แชมเปี้ยนไปข้างบนเลย มา
กระสอบหนึ่งมีกี่ตัวคะ
45 โลค่ะคุณพี่ประมาณ 140 ตัวบวกลบเลยนะคะ อันนี้เราให้ดูนะคะว่าลูกนึงเนี่ยเราได้อะไรบ้าง โอ้เยอะจังเลย เก็บไม่พอแน่เลย โอ้โห
เก็บไม่หมดเลยจ้า
under บานเลย
Under เยอะมาก
ใครรับรีวิวนะคะได้ทุกตัวเลย 3,900 บาทรีวิวส่งฟรีจ้ะ
Under เยอะจริงอะ กี่ตัววะเนี่ยหนึ่ง
กี่ตัวเนี่ยพี่ โอ้ under เยอะมากเลย หืม ลูกค้าเยอะมาก under อุ้ยเหมือนเราสควอตเลย ใครรับกระสอบรีวิวนะคะ ส่งฟรีนะคะ ป้ายแบรนด์ประมาณนี้คุณพี่ ดูดิ ได้หมดเลย ใครสนใจนะคะพี่แคปหน้าจอทักหาแอดมินเลยค่ะ 3,900 บาทรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ